พาคุณผู้ชมไปในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถวายเทียนพรรษามหามงคลเพื่อแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารจังหวัดแพร่ครับ ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นางถาปนารักติประกรณ์รองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานถวายเทียนพรรษามหามงคลเพื่อแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาอธิษฐานจิตอนุโมทนา และพระราชทานมาถวายในวัดต่างๆในจังหวัดแพร่โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางวันธนาพ่วงบางโพนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ข้าราชการประชาชนร่วมถวายเทียนพรรษาดังกล่าวด้วย
พร้อมกันนี้รองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มอบเทียนพรรษาพระราชทานแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาณวัดพระธาตุดอยเล็งอำเภอเมืองแพร่วัดนาคูหาอำเภอเมืองแพร่วัดบ้านเหล่าอำเภอเมืองแพร่วัดร่องฟองอำเภอเมืองแพร่วัดศรีชุมอำเภอเมืองแพร่วัดสูงเม่นอำเภอสูงเม่นและวัดพระธาตุจอมแจ้งอำเภอเมืองแพร่ค่ะ